สวัสดีครับพี่ตุ๊ก Vespa Ratchada ครับผมวันนี้ก็จะพามาดูรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดยอดนิยมที่สุดตลอดกาลของเวสป้าเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น Sprint นั่นเองที่เขาขายดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้รุ่น Sprint เนี่ยมันเป็นรถไซส์ขนาดกลางต้องเท้าความไปนิดนึงสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะเวสป้าจะมีตัวถังทั้งหมดสามไซส์นะครับจะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็จะเป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ รุ่น S ไซส์กลางก็จะเป็นรุ่น Sprint หรือรุ่น Primavera ส่วนไซส์ใหญ่พี่ยักษ์เรานี่ก็จะเป็นรุ่น จี ที เอส ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะซื้อรุ่น Sprint เพราะว่ารุ่น Sprint เนี่ยเป็นรถขนาดกลางก็คือประมาณว่าวิ่งในเมืองก็ได้เดินทางไกลก็ดีและที่ทำให้ยอดขาย Sprint เขาสูงเพราะว่า Sprint เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์เวสป้ารุ่นเดียวที่มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกสองตัวนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นรุ่นเล็กก็จะมีแต่เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนในรุ่น สามร้อย นี่ก็เป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งไปเลยก็จะมีแต่ Sprint นี่แหละที่เป็นรถไซส์กลางมีเครื่องยนต์ให้เลือกสองตัวอย่างบางคนชอบไฟกลมรุ่น Primavera อ่ะ Primavera ก็ไม่ทำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกทำแต่หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีทำให้ยอดขายของ Sprint เนี่ยมันสูงเพราะว่ามันเอาทั้งเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยยอดขายมารวมกันมันก็เลยดูเยอะและคราวนี้ก็เลยจะพามาดูตัวท็อปสุดของ Sprint คือรุ่นไหนแน่นอนครับว่าตัวท็อปสุดของ Sprint ก็คือตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับเพราะว่าไม่มี Sprint ซีซีเยอะกว่านี้แล้วสุดของสุดเข้าไปอีกก็คือต้องเป็นสีด้านนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีเงาราคาก็จะเป็นราคาปกติราคาทั่วๆไปก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเป็นสีด้านเมื่อไหร่จะต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งพัน บาทเวสป้าทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างถ้าเป็นสีพิเศษหรือสีด้านต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งพัน บาททุกรุ่นนะครับ Sprint ก็เหมือนกันคราวนี้ก็เลยจะพามาดูตัว Sprint สีด้านเมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วมันมีสีด้านใหม่ออกมาเราก็ไม่รู้จะตอบลูกค้าไงว่ามันเป็นด้านแบบไหนก็เลยพยายามจะมาถ่ายคลิปและจังหวะดีตรงที่ว่ามันมีเข้ามาพอดีและไอ้สีดำด้านเราก็ยังมีอยู่ใน showroom เพราะปกติสีด้านดำด้านนี่จะหมดเร็วมากแล้วพอดำด้านอยู่ไอ้เทาด้านก็ไม่มาพอเทาด้านมาดำด้านก็ขายไปจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีมากวันนี้วันดีมากตรงที่ว่ามันยังอยู่ทั้งคู่เลยก็เลยมีโอกาสได้จับของทั้งสองรุ่นเนี่ยมาเทียบสีกันให้เห็นกันจะๆไอ้นี่เทาด้านตอนทำคลิปเนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึงอาทิตย์ดีเลยส่วนดำด้านเนี่ยเราเปิดขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วละก็คือมันทำออกมานานละยอดขายมันก็ถือว่าค่อนข้างจะดีสำหรับลูกค้ากลุ่มที่จะเอารถไปแต่งอยู่แล้วอ่ะคือคันนี้มันเหมือนมันแต่งมาจากโรงงานไงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มก็เลยเป็นที่หมายตาของเด็กๆหนุ่มๆวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งหลายนะครับเพราะว่าซื้อไปเนี่ยแต่งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มวันนี้ก็เลยจะพามาดูจุดแตกต่างสีด้านของทั้งสองสีนะฮะไม่มีรุ่นไหนเก่ารุ่นไหนใหม่แค่รุ่นนี้เขามาทำเพิ่มนะมาทำตลาดเพิ่มแค่นั้นเองเผื่อบางทีคนไม่ชอบสีมันเข้มๆขอเลี่ยงสักนิดนึงขอเป็นสีอ่อนๆสว่างๆหน่อยก็เลยออกเป็นเทาด้านตัวนี้ออกมาซึ่งเทาด้านตัวนี้ถ้าเกิดใครเห็นนะจะคุ้นๆใช่สีเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับที่อยู่ใน จี ที เอส Stagione นะฮะไอตัว จี ที เอส สามร้อยไอที่ไฟหน้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะเนี่ยโทนสีเดียวกันแต่ตอนนี้มันถูกย้ายมาอยู่ในรุ่น Sprint เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราดูจากภายนอกด้านหน้าก่อนทั้งสองรุ่นนี้นะฮะมันไม่ได้ต่างกันแค่สีนะมันมีจุดแตกต่างอย่างอื่นอีกพอสมควรหนึ่งเลย กระจกมองข้าง ตัวนี้เขาให้กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านมาไม่ใช่ดำเงานะเป็นดำด้าน ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมอันนี้หนึ่งนะสองกรอบไฟหน้าไอ้ตัวนี้จะเป็นสีดำ ดำเงา เป็นสีดำเงาตัวนี้จะเป็นโครเมียมแล้วก็สาม คิ้ว ซ้ายขวา ตัวนี้ดำด้านเขาจะให้เป็นโครเมียมมา ถ้าเกิดเป็นสีเทาเนี่ยเขาจะให้เป็นสีดำเงานะฮะเป็นคิ้วขอบโครเมียมดำเงาแล้วก็มาถึงฝาแตรเป็นสีแดงเหมือนกันส่วนลายของล้อแม็กลายเดียวกันเป๊ะ ลายเดียวกันเป๊ะสีเดียวกันเป๊ะมีสติ๊กเกอร์ S เหมือนกันนะครับเพราะว่าชื่อเต็มเขาชื่อรุ่น Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ Matte นี้ย่อมาจากสีด้านนะครับไอ้นี่คือด้านหน้าที่ให้เทียบดูระหว่างความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้คราวนี้มาดูด้านข้างบ้างด้านข้างก็จะมีจุดแตกต่างกันอยู่พอสมควรเอาทีละจุดไอ้นี่มันดูมืดไปเลยเนาะพอมันเก็บดำหมดอะพวกนี้มันไม่ใช่ดำแค่ตรงนี้นะมันไล่มานี่เลยไล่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 มาถึงนี่ส่วนถ้าเกิดเป็นตัวสีดำด้านเป็นโครเมียมจะชัดหน่อยไอ้นี่ก็จะเริ่มเน้นความหรูหราแล้วก็สติ๊กเกอร์เนี่ยถ้าเกิดมองเผินๆจะคล้ายๆกันนะเขาเรียกว่าลายเดียวกันแต่คนละสีสีแดงนี่คืออันเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็นสีเทาเขาจะให้เป็นสติ๊กเกอร์เส้นเล็กๆเนี่ยเป็นสีม่วงมานะครับส่วนถ้าเป็นสีดำด้านเขาใช้เป็นสีเทาคืออีกจุดแตกต่างหนึ่ง นะครับส่วนด้านหลังมือจับบาร์กันตกตัวนี้เขาจะให้เป็นสีดำมาเพราะถ้ารถรุ่นไหนอย่างที่บอกทุกคลิปฮะถ้าเกิดเขาเก็บดำด้านหน้ามานะฮะไอ้ด้านหลังเขาก็จะเก็บดำไปด้วยคำว่าเก็บดำนี่หมายถึงเขาจะไล่โทนสีดำนะครับถ้าเกิดเป็นตัวดำด้านเนี่ยจะให้เป็นโครเมียมจุดสุดท้ายจุดสุดท้ายขอบขอบขอบของไฟท้าย นะ อันนี้เป็นดำเงานะอันนี้ก็ดำเงาทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะฮะถ้าสาวกคนไหนชอบสีด้านเตรียมตังไว้อีก หนึ่งพัน บาทไม่เยอะหรอกสำหรับคนซื้อรถราคาแสนสามแสนสี่เพิ่มอีกพันหนึ่งก็ได้นะขอให้ไม่ได้สีที่ถูกใจคือ Vespa Sprint เนี่ยตัว เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสีปกติที่เป็นสีเงานะแต่ถ้าเกิดเป็นสีด้านขอเพิ่มอีกพันหนึ่งเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อย บาทแล้วรถพวกนี้มันไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะฮะเวลาลูกค้ามาปุ๊บก็เอาบัตรประชาชนมาเอกสารทางด้านการเงินอาจจะเป็น statement หนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่า book bank ย้อนหลังอะไรเงี้ยสักหกเดือนเอามาอย่างใดอย่างหนึ่งพอไม่ต้องเอามาหมดเอามาอย่างใดอย่างหนึ่งมีไหนเอานั้นมาที่สำคัญสุดต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงนะฮะมาเลยแล้วเราจะมีไฟแนนซ์เนี่ยประจำอยู่ที่ showroom อยู่แล้วใช้เวลาจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงทราบผลรับรถได้เลยช่วงรอผลไฟแนนซ์เนี่ยทางเราเนี่ยก็จะเตรียมรถไว้รอเพราะว่ารถเนี่ยก่อนที่ส่งมอบลูกค้ามันต้องมีการ พี ดี ไอ นะครับมันต้องเอาไปเติมน้ำมันเอาไปเช็คระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ช่วงล่างให้มันอยู่ในมาตรฐานอยู่ในสภาพที่พร้อมจะส่งมอบก็ตอนนี้ถ้าหลังจากคลิปนี้ออกคิดว่ารถน่าจะมาลงที่โชว์รูมเยอะแล้วตอนนี้เรามีแค่อย่างละคันใครจะเข้ามาเนี่ยฝากโทรมาสอบถามนิดนึงว่าพี่ตุ๊กครับสีดำด้านยังมีอยู่ไหมสีเทาด้านยังมีอยู่ไหม โทรสอบถามหน่อย ถ้ายังมีแนะนำให้รีบจองไว้นะครับแล้วค่อยเข้ามาดูตัวจริง ถ้าเกิดมาดูตัวจริงปุ๊บแม่พี่ตุ๊กมันไม่ค่อยสวยเหมือนที่พี่ตุ๊กว่าเลย ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวสีแดงสีอะไรแทนได้ไหมเปลี่ยนได้เลย เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อรุ่นที่เราจองนะฮะสำหรับที่นี่เราจองสีดำไปซื้อสีเทา จองสีเทาไปซื้อสีดำหรือหนีไปซื้อรุ่นอื่นรุ่น จี ที เอส รุ่น แอล เอ็กซ์ รุ่นไหนก็ได้ สามารถเปลี่ยนรุ่นได้ตลอดเวลาจนกว่าเราจะขี่เขาออกไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ละถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะที่เวสป้ารัชดานะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ต่อ หกเก้าแปด หรือไม่ก็เบอร์โทรส่วนตัวของพี่ตุ๊กเลย เราจะเปิด on สายตลอดเลย เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง นะฮะเวลาทำการเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ขอพักวันอาทิตย์วันเดียวพอนอกนั้นทำงานหมดทุกวันวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่อื่นเขาหยุดเราก็ไม่หยุด <laughs> นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไลน์ แอดหรือไม่ก็เป็น ไอ จี อะไรต่างๆทุกช่องทางเลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่า Vespa Ratchada เป็นภาษาอังกฤษนะครับเราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ